เรื่องต่อไปนี่ก็ร้อนแรงเช่นเดียวกันครับจู่ๆรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังออกมาเปิดเผยว่าสำหรับโครงการดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทที่ปลายปีนี้คาดว่าจะใช้เงินได้กันเนี่ยสรุปซื้อสมาร์ทโฟนได้นะครับเพราะว่ารัฐบาลมองว่าเป็นเครื่องมือทำกินครับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทยังมีประเด็นที่หลายคนสนใจมากๆก็คือสมาร์ทโฟนเนี่ยเข้าร่วมโครงการไหม
ค่ะ
เราได้ตังค์10,000เอามาซื้อ iPhone ได้ป่ะ ข้อสรุปวันนี้รัฐบาลมองว่าสมาร์ทโฟนเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทำมาหากินไม่ใช่แค่เครื่องมือสื่อสารถือว่าเป็นปัจจัยที่ 5 จึงเหมาะสมแล้วที่จะเข้าร่วมโครงการได้ส่วนจะซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นไหนราคาเท่าไหร่ iPhone ได้หรือเปล่าอันนี้ยังไม่มีรายละเอียดนะครับแต่คาดการณ์กันว่าจะซื้อได้ทุกรุ่น